ดวงคนเกิดราศีกันย์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ดวงชะตาเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร โดยคลิปนี้จะประกอบไปด้วยความรัก คนโสด คนมีคู่ การงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหางาน คนที่มีงานทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะ หรือธุรกิจส่วนตัว รวมไปถึงเรื่องของการเงิน โชคลาภ ต่อด้วยสุขภาพ และปิดท้ายนะครับด้วยเลขมงคล ดวงราศีกันย์นะครับ พื้นดวงจะเป็นอย่างไร เรามาดูในเรื่องของอดีต ดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นสองไม้นะ ในเรื่องสิ่งต่างๆที่เราคิดคาดหวังว่าอยากจะทำสิ่งนั้น อยากทำสิ่งนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ แต่เป็นเรื่องของความสำเร็จมันก็ค่อนข้างที่จะอยู่ที่การกระทำนะครับ อยู่ที่ตัวคุณเองด้วยว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพิจารณาอย่างไรนะ เอาซิว่าจะส่งผลปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระคณีหรือพระเพลิงนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น The Devil นะครับ ในเรื่องของอารมณ์นะครับสิ่งที่เป็นความคิดอารมณ์ต่างๆ มันจะ ทำให้เกิดผลเสียเหมือนกัน ต้องบอกแบบนี้ว่าในห่วงช่วงนี้ในปัจจุบันของเราเนี่ยคือไพ่ขึ้นเป็นไฟทั้งสองใบเลยถ้าเราสังเกตจริงๆแล้วนะ มันต้องระวังเรื่องของอารมณ์ตัวตนของตัวเราเองนะครับ มันจะทำให้มันเกิดความสูญเสีย มันทำให้เกิดเรื่องราวไม่ดีจากอารมณ์ของตัวคุณเองนั้นต้องระงับโทสะระงับอารมณ์ของตัวคุณให้มากๆ ไม่งั้นแล้วเรื่องต่างๆ มันอาจจะเกิดความเสียหาย เกิดสิ่งที่ดีเนี่ยตามขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ อนาคตเป็นอย่างไรนะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอวกยักษ์นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น The Hermit นะ ในเรื่องของสิ่งที่เราทำเนี่ยบางครั้งมันทำไปแล้ว แล้วมันรู้สึกผิด รู้สึกกังวลใจนะไพ่ขึ้นอวกยักษ์เนี่ยหมายถึงการให้อภัยตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะทำมาแล้วนึกที่คุณฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยเฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้ว ให้เราให้อภัยตัวเองเอาไว้ก่อน แล้วก็เป็นคนใหม่นะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีในปัจจุบัน และมีสติในการทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดให้ดียิ่งขึ้น เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นให้อภัยตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ เราดูซิว่าความรักเป็นอย่างไร คนโสดดูซิปั๊บ คนโสดไพ่ขึ้นเป็นเทวดานะครับ เทวดาหมายถึงเรื่องของพลังงานที่มีจิตใจที่ดีเอาไว้ก่อนในเรื่องของความรักก็จะมีความสำเร็จนะครับ มีความสมหวังได้มากยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นอบอุ่นหัวใจนะครับ ความรู้สึกที่ดี ความรักที่มั่งมีเนี่ยเกิดจากใจที่ดีก่อนเป็นอันดับแรกความรักที่มันขัดนะมาจากความไม่มั่นใจของตัวคุณเอง บางอย่างที่เรารีบร้อนจนเกินไปในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แต่คุณเนี่ยบางครั้งมันใจร้อนจนเกินไปทำให้มันเหมือนเราเข้าหาคนนั้นเข้าหาคนนี้ด้วยความใจร้อน มันทำให้รู้สึกกดดันตื่นเต้นนะ กดดันกับคนที่เราไปเข้าหานะครับทำให้เขาหนีหายตายจากเราไปด้วยความใจร้อนของคุณดังนั้นต้องค่อยๆเป็นค่อยไปบางอย่างก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เรามาดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไรนะครับ คนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็นร่มรื่นนะ ในเรื่องของความรักก็อยู่ที่ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆนะจัดแจงสร้างความสัมพันธ์สร้างความรู้สึกที่ดีให้กันและกันนะครับ เรื่องต่างๆนะอย่าไปเร่งรีบต่างๆที่มันแบบเฮ้ยเราอยากจะได้อย่างนั้นเราจะได้ได้อย่างนี้โดยที่เราไม่ค่อยได้คุยกันมากนักมันทำให้การสื่อสารมันผิดพลาดนะครับสื่อสารไปด้วยอารมณ์ก็ตามสื่อสารไปตามใจของตัวเองก็ตามในเรื่องของความรักมันจึงทำให้ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ฐานของความเข้าใจและเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่างเดียวนะครับไปขึ้นที่เป็นร่มรื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งพลังงานที่เราสร้างความรักที่มีในบ้านของเราสร้างความสุขในครอบครัวของเราให้ดีที่สุดในเรื่องต่างๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นให้อภัยซึ่งกันและกันทุกอย่างเช้าวันใหม่ทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นวันที่ดีเสมอนะครับอะไรเกิดขึ้นในอดีตก็ปล่อยมันผ่านไปให้อภัยซึ่งกันและกันความรักของคุณเองก็จะดีขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะคนที่ กำลังหางานดูซิว่า มีโอกาสได้งานทำไหมดูซิ โอกาสจะมาจากคนที่เพียรคนที่อดทนคนที่ ใช้ในเรื่องของความเต็มที่นะครับความมุมานะอุตสาหะต่างๆให้เกิดความสำเร็จแล้วก็ความที่มันถอดใจออกไปก่อนเนี่ยระวังเหมือนกันบางทีการที่เราถอดใจไปก่อนเนี่ยมันทำให้มันเกือบจะสำเร็จแล้วมันก็ ไม่สำเร็จมาจากการตัดสินใจของคุณเองนะครับในเรื่องงานมันมีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าคุณต้องตัดสินใจแล้วก็ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถในสิ่งที่คุณเนี่ยต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้นะครับอย่าใจร้อนทุกอย่างมันมีเวลาของมันอยู่แล้วอยู่ที่จังหวะแล้วก็เวลาของมันที่จะบังเกิดผลความสำเร็จนั่นเองนะครับไพ่จะแนะนำอะไรไหมดูซิไพ่แนะนำในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยสำเร็จลุล่วงไปได้ดีด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนะครับ ตามที่เราเนี่ยพบเจอผู้คนมากๆเรียนรู้สิ่งที่เป็นความรู้ที่เราสามารถนำมาดัดแปลงนำมาทำให้เก่งกาจมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นการพบปะผู้คนนะเมื่อเราได้พบปะผู้คนเนี่ยมันก็ทำให้เราเรียนรู้กับประสบการณ์ของผู้คนที่ พบเจอล้อมรอบตัวเรานะครับอ่ะอย่างไรต่อไพ่ขึ้นอิสระนะครับหมายถึงว่าการที่เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะครับในเรื่องของงานที่จะมาทำเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้มากๆเป็นคนที่ทำได้หลายๆอย่างนะครับมีทักษะมีความรู้หลากหลายรูปแบบทำให้คุณเองมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขานะครับในเรื่องงานในเรื่องของสิ่งที่เราจะได้ไปทำเนี่ยมันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูกันต่อนะครับในเรื่องของคนที่มีงานนะสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือราชการเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะครับมันมีเรื่องบางอย่างที่เราต้องคิดพิจารณาให้ดีในเรื่องของงานบางอย่างมันเกิดความผิดพลาดเหมือนกันนะครับบางอย่างมันเหมือนลวงตานะครับมีคนที่มาหลอกให้เราทำงานให้มีคนมาทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกกดดันเหมือนกันในช่วงนี้ก็ต้องอดทนนิดหนึ่งกับงานหลากหลายอย่างหลากหลายทางอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะ ถูกนำเรื่องของอารมณ์ของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ไปใช้ทำให้เราดูไม่ดีในสายตานะคนในที่ทำงานได้ด้วยนะครับดังนั้นมันก็ยังมีคนที่มาทั้งคิดดีแล้วก็คิดไม่ดีนะครับล้อมรอบตัวเราดังนั้นก็อย่าไปโฟกัสกับคนที่ไม่ดีอย่างเดียวก็แล้วกันนะคนที่ดีก็มีเหมือนกันก็อย่าไปคิดมากในยามที่เราลำบากในยามที่เราเจอประสบพบเจอปัญหาต่างๆมันจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนั่นแหละเราเก็บคนเดียวไว้ในข้างตัวเราและก็ปล่อยคนที่ไม่ดีให้เขาไปตามทางเขาไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปรู้สึกรู้สาอะไรมากนักนะรู้สึกได้นะแต่เราก็ต้องให้อภัยเขาไปไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเจ็บใจแค้นใช้แต่อารมณ์ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่สูญเสียออกไปนะครับ แล้วดูซิว่าไพ่นะครับอยากจะ เตือนอะไรไหมนะครับสิ่งที่ต้องระวังมีอะไรบ้างนะครับดูซิสิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการคิดเหมือนกันไพ่ขึ้นเป็นปลาเครื่องดื่มเนี่ยมันหมายถึงเรื่องบางอย่างที่เราอาจจะคิดหรือคาดไม่ถึงนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ลวงตาเราเหมือนกันนะครับบางสิ่งบางอย่างมาลวงตาเนื่องจากใช้อารมณ์ของตัวเราเป็นที่ตั้งนี่แหละมันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างเราเผลอเลอนะครับเผลอเลอในการกระทำเผลอเลอในทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะในเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นดูหนังดูซีรีส์เนี่ยบางทีมันก็ต้องดูจากตัวอย่างที่มันผ่านมานะครับเรื่องราวชีวิตก็เหมือนการดูหนังอะนะเหมือนเราประสบพบเจอเรื่องราวต่างๆมาเป็นประสบการณ์ที่ดีและเราสามารถนำมาปรับใช้ในปัจจุบันได้ด้วยนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็เรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าบางอย่างก็ต้องรอคอยให้มันมาเกิดผลสำเร็จบางอย่างเราทำแล้วไม่ใช่ว่าจะเกิดในอีกวันสองวันข้างหน้าบางครั้งก็ต้องเกิดเดือนหน้าบางครั้งก็ต้องเกิดปีหน้าแต่การกระทำของคุณเนี่ยที่ทำในปัจจุบันมันดีอยู่แล้วนะครับจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำนะครับและสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะส่งผลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเป็นพลังใจให้นะครับมาดูในเรื่องของคนที่จะเปลี่ยนแปลงยกย้ายงานและคนที่เบื่องานเนี่ยนะ จะเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่านะครับดูซิการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่ามีดที่ปักหัวใจเลยนะอืมมันก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถามว่ามีคนมาช่วยไหมในเรื่องการเปลี่ยนแปลงมีคนมาช่วยนะแต่อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเองมากกว่าว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไพ่ขึ้นมันปักหัวใจแบบนี้มันค่อนข้างเจ็บหนักเหมือนกันนะครับอ่ามันเป็นการที่ไพ่กำลังจะบอกว่าไอ้สิ่งที่เราคิดจะเปลี่ยนงานไม่ใช่สิ่งผิดนะอ่าไม่ไม่ใช่เป็นการอะไรที่ผิดพลาดแต่ต้องรอคอยอีกหน่อยไหมนะอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะเพราะตกเรื่องใจร้อนในปัจจุบันดังนั้นอย่าเพิ่งเร่งตัดสินใจอะไรเยอะดีกว่าไปขึ้นรอคอยหน่อยใจเย็นหน่อยๆนะมันจะมีโอกาสได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับคนที่ช่วยเขาช่วยเราอยู่แล้วไม่ต้องมารีบร้อนนะครับไม่งั้นจะเกิดผลเสียได้จากการตัดสินใจที่ด้วยความใจร้อนของคุณเองนะอ่ะดูซิเราไม่เปลี่ยนแปลงล่ะนะไม่เปลี่ยนงานล่ะปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการพิจารณานะครับพิจารณาให้ดีนะครับในเรื่องของงานมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพียงแค่คุณในช่วงนี้ถึงแม้ยังไม่เปลี่ยนแต่คุณวางแผนก่อนได้นะครับวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางไหนและมันดีอย่างไรช่องทางเป็นแบบไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเราอยู่ภาวะสังคมแบบนั้นแล้วมันดียังไงดูให้ดีดูให้ครบนะครับในเรื่องงานมันก็จะทำให้เราไปได้แล้วก็ไม่ติดพันธนาการในเรื่องงานเก่างานเดิมนะสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนในช่วงนี้ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้เพียงแค่วางแผนเพิ่มอีกนิดนึงนะเพื่อเสริมความมั่นใจแล้วก็ในเรื่องของการจัดการปัญหาต่างๆที่งานเดิมที่ทำในปัจจุบันนะให้มันเรียบร้อยก่อนก็จะดีกว่านะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรดูซิคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นปลาตัวใหญ่เลยนะนะมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรเหมือนกันในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำนะครับเอ่อมันก็มีคนที่มาช่วยเหลือแล้วก็เรื่องของหุ้นส่วนต่างๆก็ไม่มีปัญหานะไพ่คือเป็นเรื่องของครอบครัวหรือคนภายในที่ทำธุรกิจร่วมกับคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเป็นที่ตั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็มันเป็นในทิศทางที่ไพ่ขึ้นเป็นเพชรเลยนะก็มีโอกาสที่จะโอ้โหได้ทั้งปลาได้ทั้งเพชรเลยนะมีโอกาสได้ผลกำไรในทิศทางที่ดีและคุณก็เอาเป็นว่าภาพนี้เป็นภาพที่บ่งบอกในในเรื่องของการที่คุณควรจะเก็บคนที่ไว้ใจได้เอาไว้ข้างคุณนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนที่มันคิดไม่ดีเสมอไปนะแต่บางอย่างการถนอมน้ำใจการพูดจาดีการที่เรารักษาน้ำใจกับคนที่อยู่รอบข้างเรามีเมตตาซึ่งกันและกันเป็นการเก็บคนดีๆเนี่ยเอาไว้ข้างตัวเราเมื่อเราหวังดีเรามีความเมตตากับผู้คนสิ่งต่างๆก็จะทำให้ในเรื่องของได้รับผลตอบแทนนะครับได้รับในเรื่องของธุรกิจที่มันต่อยอดไปเรื่อยๆก็มาจากผู้คนได้ด้วยนะก็อย่างที่บอกว่าในปัจจุบันคุณระวังเรื่องของอารมณ์ระวังอารมณ์นี่แหละจะกระทบในเรื่องของมิตรที่หวังดีกับคุณแต่กลับในเรื่องของการที่เรามีอารมณ์ใส่พวกเขาและมันเกิดการกระทบกระทั่งกันอันนี้ระวังเหมือนกันในเรื่องของธุรกิจนะครับอันดูซิว่าสิ่งที่ต้องระวังนะครับเพิ่มเติมดูซิมาเริ่มบอกบอกมาแล้วจะมีขึ้นมาไหมดูซิเนี่ยไพ่ขึ้นไปในเรื่องของอารมณ์นะครับความหลงไหลนะคือว่าบางอย่างเราก็มีอารมณ์นะกับตัวเองมีอารมณ์กับความทุกข์ตัวเองเนี่ยมันทำให้มันไปมีผลกระทบกับคนรอบข้างนะครับสิ่งที่มันเป็นเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังการมันเป็นความรู้สึกนะคือไพ่อาจจะดูน่ากลัวนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงว่าความหลงไหลพันธนาการต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเองเป็นเรื่องส่วนตัวเลยในเรื่องของครอบครัวเรื่องอะไรก็ตามแต่มันมาพัวพันมันเป็นความรู้สึกที่มันติดค้างคาและมันบันดาลโทสะออกไปนะก็ระวังเหมือนกันดังนั้นทำจิตใจสบายๆพาตัวเองไปเที่ยวบ้างนะครับพาตัวเองไปหาความสุขบ้างออกป่าเข้าป่าสู่ธรรมชาติเออมันก็ช่วยทำให้จิตใจคุณเนี่ยมันสงบร่มเย็นดียิ่งขึ้นได้ด้วยบางครั้งไม่ใช่การหนีปัญหาหรอกแต่เป็นการ ไปพักใจสักแป๊บหนึ่งเพื่อใจเราสงบมากขึ้นในการจัดการในการทำอะไรก็ตามมันจะมีความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาดูในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับคนที่จะทำธุรกิจเสริมทำธุรกิจเพิ่มเติมเนี่ยจังหวะที่ดีหรือเปล่านะครับดูซิทำธุรกิจเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นว่าเฮ้ยมันทำได้ต่อนะความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับมั่นใจตัวเองเข้าไว้หน่อยนะในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการก็เลือกทำให้ดีนะครับเอ่ออย่างไรต่อดูซิมีปัญหาเลยนะต้องบอกเลยว่า มันต้องทลายกำแพงความกลัวคุณน่ะเยอะๆนะครับในเรื่องของธุรกิจที่มีเสริมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความใจร้อนก็ตามนะแต่มันก็ยังคิดถูกทำถูกอยู่นะแต่ก็ให้เรามีสติให้เยอะๆเข้าไว้ก่อนก็แล้วกันถึงแม้ไพ่จะไม่ได้ขึ้นมาว่าการตัดสินใจของคุณด้วยความใจร้อนมันจะผิดพลาดมันไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเออเรามีทำอะไรด้วยมีสติดีสุดที่สุดแล้วนะครับไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตดีมากๆนะอ่ะดูสิหากไม่ลงทุนล่ะอืมมันก็จริงๆเนี่ยมันมีคนมาชักชวนนะเอยู่ที่ว่าเราจะออกไปในเรื่องของการจะไปลงทุนหรือเปล่านะมันเกิดความชั่งใจเหมือนกันแล้วก็เกิดความกลัวเหมือนกันกลัวว่าทำไม่ได้นะดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ไม่ลงทุนมันก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันมันเกิดความเสียดายนะครับแต่ไพ่มันโน้มเอียงนะไพ่ท่านโน้มเอียงมากๆในเรื่องของการลงทุนว่าเฮ้ยลงทุนแล้วมันได้นะเราลงทุนดูสิดังนั้นเราลงทุนด้วยสติด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนี่แหละก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจของเราด้วยเช่นกันนะครับมาดูต่อในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไรการเงินนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายตามใจค่อนข้างเยอะนะในเรื่องของความชอบส่วนตัวนะครับความรู้สึกส่วนตัวนะล้วนๆเลยช้อปปิ้งออนไลน์ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นตามอารมณ์โอ้ชัดเจนมากนะไพ่ขึ้นเนี่ยเป็นตัวแทนของ The Devil ได้เลยนะคือมันเป็นพลังงานที่ใช้ตามจิตตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นว่า เหมือนคล้ายๆจับงูนะคือมันเหมือนต้องมีสตินะครับมีสติในการใช้จ่ายนะเหมือนบางอย่างมันก็ ซัดสายออกไปนะครับซัดสายออกไปก็ต้องจับหัวงูหน่อยนะจับดึงสติตัวเองให้ดีไม่งั้นเนี่ยเงินก็จะสะพัดออกไปซะเยอะถึงแม้ว่าจะหาเงินมาได้มากน้อยแค่ไหนหากคุณ ไม่คุมสติในการใช้เงินมันก็หมดได้ด้วยเช่นกันดังนั้นไพ่ก็ว่าเป็นการที่เราต้องเริ่มที่จะต้องเปลี่ยนแปลงกับการใช้จ่ายของตัวเองและจะเกิดความเปลี่ยนแปลงให้เงินของเราเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นจากการที่ขยันเก็บนะครับขยันหาขยันเก็บขยันทำนะทำให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับ เรามาดูช่องทางการเงินดีกว่าช่องทางแรกเป็นอย่างไรดูซิปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการเก็บอย่างที่บอกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างแรกคือเก็บก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคิดเยอะว่าจะหายังไงเราเก็บให้ได้ก่อนในเรื่องของการเงินนะมันอยู่ที่พลังใจของคุณคุณด้วยนะไพ่ขึ้นเป็น energy เนี่ยคือพลังที่จะ มีสติสัมปชัญญะในการที่จะเอ้ยเงินมาเราแบ่งสัดปันส่วนอย่างไรให้มันอยู่มากขึ้นนะครับขึ้นอยู่ความที่เราต้องมีความเข้มแข็งทางจิตใจนะครับก็ต้องอดการอดเปรี้ยวไว้กินหวานบ้างนะครับเก็บเงินไว้ลงทุนบ้างเก็บเงินเอาไว้เพื่อต่อยอดบ้างก็จะดีเสียกว่านะครับอะไรที่ซื้อมาจริงแหละที่มันเป็นความสุขของเราแต่มากเกินไปมันก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะอ่ะดูซิช่องทางที่สองช่องทางที่สองนี้ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่ามันจะมีโอกาสเข้ามาเหมือนกันนะคนช่วยเหลือนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของบุญเนี่ยมันหมายถึงเรื่องคนที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณเองนะมาจากงานที่มาจากความสามารถด้วยนะเฮ้ยมีโอกาสที่จะมีธุรกิจบางอย่างที่คุณสามารถทำได้และไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะมาจากความสามารถที่มีอยู่เดิมแล้วแล้วก็มันจะมาโดยที่แบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคือไพ่ขึ้นเป็นช็อคเนี่ยมันหมายถึงว่าเออมันจะมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างทองมาโดยไม่รู้ตัวมีคนมาทักหามีคนมาชวนทำธุรกิจมีคนมาชวนให้เราได้ไปทำตรงนั้นแล้วมันได้เงินมาช่วงระยะหนึ่งเอ้ยมันก็ช่วยได้แต่ให้เราไปโฟกัสนี่นี่ เก็บเงินเก็บทองให้อยู่อย่าไปช้อปปิ้งออนไลน์เยอะจนเกินไปนะย้ำเยอะๆเพราะว่าเราต้องมีสตินิดนึงจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินในอนาคตได้ด้วยนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไรดูซิโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นนางอุสานะครับโอกาสต่างๆเรื่องโชคลาภเริ่มมีเข้ามาเหมือนกันไพ่ขึ้นเป็นไกรทองนะครับก็ปัญหาต่างๆที่เราพบเจอในปัจจุบันมันทำให้ร้อนจิตร้อนใจโชคลาภหายได้ด้วยเช่นกันนะอย่างไรต่อไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกุมารวตารนะครับเป็นในเรื่องของเอ่อการที่เราต้องอดทนอดกลั้นกับ การกระทำต่างๆเหมือนเราอยู่ในศีลธรรมก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ระวังความใจร้อนความใจร้อนคุณเนี่ยมันทำให้เสียโชคเสียลาภได้ด้วยเหมือนกันนะระวังให้ดีเพราะโชคลาภคุณก็จะมีเข้ามาเหมือนกันเพราะพลังงานนะค่อนข้างเยอะแต่หากพลังงานนั้นนำตกไปเรื่องของอารมณ์เนี่ยโชคลาภก็หายได้โดยเช่นกันระวังให้ดีนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพกายเป็นอย่างไรนะสุขภาพกายไปขึ้นมันร้องไห้นะอืมคือมันต้องบอกนี้ว่าไอ้ความที่มันเป็นร้องไห้เนี่ยมันบอกได้สองอย่างเหมือนกันนะคือไพ่เนี้ยบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพที่มันอ่าระวังเรื่องของการป่วยตัวร้อนนะครับไม่สบายนะเราก็ระวังเรื่องภาวะจิตใจอย่าค่อยมาดูภาวะจิตใจอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรเชื่อมโยงไหมนะอ่ะดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสี่ยงทายหมายถึงว่าไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปโดยที่ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพร่างกายออกไปเที่ยวออกไปกลางค่ำกลางคืนนะครับไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นโดยที่เราไม่ได้แบบดูเวลาในการ พักผ่อนของร่างกายไปดูเรื่องของอาหารการกินเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับอย่างไรต่อไปขึ้นในเรื่องของการนะพักผ่อนพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงนี้มันเป็นเหมือนการปรับสมดุลในเรื่องของการนอนปรับสมดุลในเรื่องของการกินต่างๆรับประทานอาหารต่างๆให้สมดุลต่อร่างกายที่เราควรจะได้รับไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดอาการป่วยได้ง่ายได้ด้วยเช่นกันนะอ่ะมาดูภาวะจิตใจดีกว่านะครับเพราะจิตใจไพ่ขึ้นเดทเลยนะเขามีโอกาสเหมือนกันนะว่าไอ้ความทุกข์ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราร้องไห้หรือมาจากความทุกข์ที่มันสะสมภายในจิตใจของตัวเราการที่เราร้อนจิตร้อนใจมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวและทำให้มันกระทบกระเทือนจิตใจได้ด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญนะในเรื่องของการใส่ใจดูแลรักษาดวงใจไพ่ขึ้นชัดเจนมากนะครับนะในเรื่องของการดูแลรักษาจิตใจของตัวคุณเองนี่แหละความทุกข์ก็เยียวยาจิตใจตัวเองนะครับรักษาใจตัวเรารัก กายรักใจของคุณที่มีนี่แหละดีที่สุดแล้วไม่ต้องรอให้ใครมารักเราเรารักตัวเองก่อนดีที่สุดเลยนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Tower นะอ่ามันหมายถึงว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันบังเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายทุกอย่างมันเกิดขึ้นกระทันหันนะครับพอมันเกิดขึ้นกระทันหันมันทำให้มันกระทบกระเทือนจิตใจตัวคุณเองโดยที่มันแบบเป็นอาการช็อกอะเจอเรื่องราวนู่นนี่นั่นทั้งกับตัวคุณเองทั้งจากคนรอบข้างมันทำให้มันกระเทือนจิตใจค่อนข้างมากนะครับก็ต้องมีสติเข้าไว้ในการกระทำทุกสรรพสิ่งและเราจะได้ไม่หลงมัวเมาไปกับความรู้สึกตรงนั้นนะครับและเราปรับใจตัวเราให้มีความเข้มแข็งมีพลังใจมากยิ่งขึ้นและคุณเองก็จะทำทุกอย่างให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับจะได้ไม่กระทบกระเทือนทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนั่นเอง ดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างดูซิปั๊บไพ่ขึ้นเป็นแม่ตะเคียนนะรุกขเทวดาเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพายนะพระพายหมายถึงดินฟ้าอากาศความแปรปรวนอะไรต่างๆนะครับไพ่ขึ้นเป็นปีวอกนะครับในเรื่องหมายถึงเรื่องของสิ่งที่คุณกระทำนะใช้ความฉลาดของคุณให้เกิดความสำเร็จดังนั้นไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการกระทำนะอยู่ที่ สิ่งที่เป็นฝีไม้ลายมือสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะครับภูมิใจในสิ่งที่คุณมีนะครับในเรื่องของความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดในเรื่องความสำเร็จมาจากการกระทำของคุณเองและทุกอย่างจะแปรเปลี่ยนไพ่ขึ้นไปว่าพายหมายถึงความแปรเปลี่ยนในเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าอะไรร้ายๆมันก็กลับกลายเป็นดีได้ด้วยจากการกระทำของคุณเองและมีเทพเทวาคอยปกปักรักษาดีอยู่แล้วนะครับก็เป็นพลังใจให้ ก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับ ดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจให้นะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของชาวราศีกันย์ดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขห้าเลขเก้าพลังงานของพยาพิเภกนะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเลขห้าเลขหกนะครับ เป็นพลังงานของความสำเร็จความพยายามของเรานะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของความสำเร็จเกิดจากตัวเรา และเกิดจากพลังงานของตัวเลขที่เราจะนำไปเสริมให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น เสริมเรื่องของสติปัญญา เสริมในเรื่องของความสำเร็จ เสริมในเรื่องของเงินทองเงินตรานะครับ เสริมในเรื่องของการเอาชนะผู้คนได้มากยิ่งขึ้นด้วยความฉลาดสติปัญญาของเราจะบังเกิดมากยิ่งขึ้นเมื่อเรานำเลขตรงนี้เอาไว้ล้อมรอบตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะทำไวเปอร์ก็ตาม จดใส่กระดาษก็ได้นะ แล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะ ทำให้เสริมดวงเรามากยิ่งขึ้น เป็นพลังใจให้นะครับ